ก็สวัสดีครับผู้ชมนะครับ นี่คือบ่อหน้าบ้านที่วิทน้ำไว้เมื่อวานนี้นะครับผู้ชมให้ผู้ชมเห็นเนาะนะครับ จะจะเต็มรถแล้วนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ คนงานจะตักมาแล้วจะมาล้างที่ที่ตรงตูดถังนิดนึงนะครับผู้ชมใช้น้ำฉีดนิดนึงนะครับผู้ชมเพื่อเอาเลนออกเนาะนะครับ จะตักแบบนี้นะครับผู้ชมสวิงก็กลางๆนะครับผู้ชมไม่ใช่สวิงใหญ่นะครับผู้ชมสวิงใหญ่ยกไม่ไหวนะครับผู้ชมครับ เดี๋ยวผมให้เห็นดู ผมซูมให้ดูนะครับผู้ชม อันนี้คืออยู่ในอวนอยู่นะครับผู้ชมนะครับ ลากมาแล้วไม่อยู่ในอวนนะครับผู้ชม ให้ผู้ชมดูไกลๆนะครับ นี่บ่อห้าหกไร่นะครับผู้ชมห้าหกไร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบนรถนะครับผู้ชม อันนี้รถน้ำแข็งนะครับผู้ชมนะครับ น้ำแข็ง อันนี้เป็นป่า เกือบคันรถแล้วนะครับผู้ชมนะครับ
อ่านิ้วตรงนี้หน่อย
คันรถนะครับ ดีแม็กนะครับดีแม็กสีเขียวนี่จะจะเต็มแล้วนะครับผู้ชมเกือบเต็มแล้วนะครับ
หมดแล้วเต้ย
ยัง หมดเนี่ยมั้ง ไม่แน่ก็ไม่หมด
จะน็อกน้ำแข็งไปอย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับพอ พอ อันนี้อันนี้เป็นปลาในใช่ไหมทิศใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้
ในสีทอง
อันนี้เป็นปลาในนะครับผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลาทับทิมนะครับผู้ชมเป็นปลาในเนาะอันนี้นะครับเป็นปลาในสีทองนะครับ อันนี้อันนี้ปลาอะไรที่นี่ปลาอะไรนะ
ปลาจีน
อันนี้ปลาจีน อันนี้
ยี่สก
อันนี้ปลายี่สบ ครับก็ เราน้ำแข็ง อย่างนี้นะครับผู้ชมนะครับ โปะหน้านี่ครับคือเนาะ
นี่อันนี้ปลาตะเพียนออกลูก
ปลาติดน้ำเปล่า
ปล่อยแต่มันไม่โตปลาตะเพียน
นี่นะครับผู้ชมปลาตะเพียนแกว่าปลาตะเพียนออกลูกนะครับผู้ชม <laughs> ข้างล่างยังเหลือเยอะนะครับผู้ชมนะครับในอวนนะครับ
เนี่ยติดเครื่องเลย
ติดเครื่องเลยใช่ไหม
ติดไปใหญ่เลย นั่งเหลือเยอะอยู่
ผมให้มาดูทางด้านนี้นะครับผู้ชม ด้านนี้ กำลังรวบปลามานะครับผู้ชมรวบปลามา จะเต็มรถแล้วนะครับผู้ชมนะครับ แกว่าหนึ่งคันรถนะครับน่าน่าจะกว่านะผู้ชมเนาะน่าจะกว่าหรืออาจจะคันรถหนึ่งพอดีนะครับผู้ชมก็กะไม่ถูกครับผู้ชมนะครับผมเลี้ยงกุ้งนะครับแต่ว่าเขาเลี้ยงปลาผมกะไม่ถูกนะครับผู้ชม แต่แกว่าคันรถกว่านะครับนะครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ